คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Lumpsum พอดแคสต์เริ่มเร็วเริ่มรวยวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจเรื่องการเงินกับผมแอดจันกุ๊กแห่งเพจ Lumpsum ครับ วันนี้เราก็ดำเนินเดินทางมาถึง EP ที่ 17 แล้วนะครับ เดินทางกันมาจะ 1 ปีครึ่งแล้วโอ้โหขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามแล้วก็เดินทางมากับผมเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ first jobber หรือพนักงานที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานเนี่ยจะต้องเจอนะครับในด้านการเงินนะเรียกว่าเป็นกับดักเลยดีกว่า ที่จะทำให้คนที่เพิ่งเริ่มทำงานหรือเป็น first jobber เนี่ยตกหลุมพรางทำให้ไม่สามารถเก็บเงินได้ครับและกลายมาเป็นเกิดปัญหาด้านการเงินตามมาภายหลัง ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินเดือนชนเดือน ไม่มีเงินเก็บต่างๆนะครับทั้ง 5 ข้อเนี่ยเป็นหลุมพรางที่เราจะต้องเจอครับจะมีอะไรบ้างมาฟังพร้อมๆกันเลยครับ1นะครับก็คือเริ่มสะสมหนี้เสียตั้งแต่เริ่มทำงานครับแบบว่าเคยเป็นไหมแบบตอนเรียนหรือว่าตอนที่เรายังไม่ได้ทำงานเนี่ยคือเราก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ใช่ไหมครับพอเราเริ่มทำงานแล้วเนี่ยเนี่ยแหละถึงเวลาที่จะสานฝันให้กับเราแหละอยากมีรถเป็นของตัวเอง อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง การมีรถมีบ้านเนี่ยไม่ผิดครับแต่ว่าจะผิดเมื่อถ้าเรายังไม่พร้อมครับในช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานเนี่ยผมเลยอยากให้ทุกคนหนีไปให้ไกลเลยครับกับการสร้างหนี้เสียนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้บริโภคต่างๆนะครับให้เน้นเก็บเงินให้เน้นออมเงินไปก่อนครับเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือเพราะว่า first jobber หลายๆตำแหน่งเนี่ยก็คือเงินเดือนเนี่ยยังไม่เยอะครับรายได้ยังไม่เยอะ ถ้าเราจัดการไม่ดีเนี่ยแล้วเราไปสร้างหนี้ต่างๆเนี่ยแล้วเกิดเราบริหารจัดการพลาดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องไปหยิบยืมคนนู้นคนนี้มาเป็นหนี้เพิ่มอีกกลายเป็นหนี้ท่วมหัวไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้ที่ต้องหยิบยืมทำให้เราเนี่ยนอกจากจะไม่สามารถเก็บเงินได้แล้วเนี่ยเรายังต้องมาคอยแก้หนี้ในช่วงอาจจะแบบ10 ปีหรือ 5 ปีแรกของการทำงานเนี่ยครับจริงๆในช่วง10 ปีแรกของการทำงานเนี่ยควรจะเป็นช่วงเก็บเงินไม่ใช่ช่วงสร้างหนี้นะครับอันนี้อยากให้รู้เอาไว้เลยแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆบอกว่า ผมจะจำเป็นจะต้องมีรถนะเพื่อใช้ในการทำงานจริงๆอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็โอเคแต่ว่าก็ขอให้เลือกรถให้มันเหมาะสมกับรายได้อย่างเงี้ยครับให้หนี้ทั้งหมดที่เรามีอะครับทั้งหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้อะไรต่างๆนะครับไม่เกิน 50% ของรายได้ครับเพื่อที่จะได้ใช้เงินได้อย่างไม่ตึงมือเกินไปพอที่จะเหลือเงินเก็บพอที่จะเหลือเงินกินเงินใช้นะครับก็ให้มากสุดนะครับก็คือ 50% ของรายได้นะครับถ้าจำเป็นจริงๆนะจำเป็นจะต้องมีจริงๆก็โอเคครับแล้วก็มาถึงกับดักที่2แล้วนะครับก็คือไม่สนใจเรื่องเงินสำรองฉุกเฉินมีเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่ใช้เท่านั้นครับบางคนเนี่ยชอบใช้ชีวิตแบบว่าเศรษฐีตอนต้นเดือนใช่ไหมแบบว่าต้นเดือนนี่ก็คือบุฟเฟ่มาเต็มนู่นนี่นั่นซื้อของไปเรียบร้อยพอเงินใกล้หมดตอนสิ้นเดือนเนี่ยก็กินมาม่าประทังชีวิตรอเพื่อที่จะถึงเดือนใหม่เดือนถัดไปอะไรเงี้ยครับซึ่งอาจจะดูเป็นการใช้ชีวิตที่โอเคนะแบบว่าได้เท่าไหร่ใช้เท่านั้นไม่หยิบยืมใคร เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการใช้ชีวิตแบบนี้เป็นการใช้เงินที่เสี่ยงมากๆเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาต้องใช้เงินไม่ว่าจะเป็นเกิดอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลหรือว่าตกงานกระทันหันเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่เหลือเงินที่จะใช้อยู่เลยถูกไหมเราก็ต้องทำยังไงเราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอยู่ดีกลายเป็นหนี้ซะอย่างนั้นทั้งที่เราเนี่ยใช้เงินเท่าที่มีการใช้เงินแบบเดือนชนเดือนเนี่ยจึงเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆครับเราจึงจำเป็นจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเอาแล้วหาเงินสำรองฉุกเฉินยังไงก็เก็บออมครับทุกๆเดือนก็เดือนละ 10% 20% เก็บออมไปเรื่อยๆนะครับจนมีไว้สัก6 ถึง 12 เดือนของรายจ่ายนะครับเช่นผมมีรายจ่ายต่อเดือนเนี่ย 10,000 บาทก็เก็บไว้เลยอย่างน้อย 60,000 ถึง 120,000 บาทครับเพื่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยแบบรายได้หดหายตกงานเนี่ยเราก็ยังมีเงินในส่วนเนี่ยครับเพื่อมาใช้ในประทังชีวิตเอาไว้ก่อนไม่ต้องไปหยิบยืมให้มันเสียดอกเบี้ยเปล่าๆเนี่ยครับลองสำรวจตัวเองก่อนนะครับว่าเรามีเงินสำรองฉุกเฉินแล้วหรือยังก่อนที่เราจะไปมีเงินอย่างอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปลงทุนเนี่ยเงินสำรองฉุกเฉินเป็นเงินแรกที่เราควรจะมีเอาไว้ติดตัวนะครับ กับดักที่3นะครับก็คือไม่หาโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่มนะเราเริ่มต้นทำงานเนี่ยก็เพื่อเงินใช่ไหมเพื่อเงินเดือนต่างๆเวลาสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นถ้าอยากจะให้เงินเดือนเราสูงขึ้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องหาโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาชีพเสริมขายของออนไลน์โยกย้ายงานเพื่ออัพเงินเดือนนะครับหรือว่าจะเป็นการมุ่งมั่นทำงานของเราเนี่ยในด้านงานเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเพื่อสร้างโอกาสในการปรับตำแหน่งของเรานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับทำงานไปเนี่ยเราก็อยากได้เงินเดือนเยอะใช่ไหมเราก็จำเป็นที่จะต้องหาโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่มให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็มาถึงกับดักข้อที่4นะครับผมคิดว่าข้อนี้หลายคนติดกันอยู่เยอะเลยนะครับนั่นก็คือซื้อของเพื่ออวดนะครับไม่ได้ซื้อเพราะจำเป็นบางคนเนี่ยมีค่านิยมที่ว่ามีสิ่งนู้นมีสิ่งนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จและที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยนะครับก็คือแบบว่าเนี่ยคนเนี้ยมีรถมีบ้านนะคนเนี้ยประสบความสำเร็จซึ่งค่านิยมแบบนี้แหละครับที่จะทำให้แบบว่าถูกปลูกฝังมาในหลายๆคนนะครับแบบว่าหลายคนเนี่ยก็เลยแบบรีบจบรีบทำงานเพื่อที่จะสร้างบ้านสร้างรถโดยที่ตัวเองยังไม่พร้อมนะครับแถมในปัจจุบันการซื้อรถเนี่ยก็ง่ายมากๆครับผ่อนรถได้ง่ายดาวถูกบ้างฟรีดาวบ้างครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยต้องเจอกับหนี้มหาศาลที่มาพร้อมกับดอกเบี้ยนะครับแถมการซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมมันไม่ได้มีแค่ค่าผ่อนคือสมมตินะเราซื้อรถแล้วแบบว่าต้องผ่อนเดือนละ 9,000 บาทแล้วค่าน้ำมันอีกอะเราไม่ได้ซื้อมาจอดไว้เฉยๆถูกต้องไหมครับค่าน้ำมันเดือนหนึ่งก็ 4,000 5,000 ไปแล้วครับถ้าใช้ทุกวันอะไรเงี้ยไหนจะค่าบำรุงค่า maintenance ต่างๆค่าเข้าศูนย์ค่าประกันรายปีประกันชั้นหนึ่งก็10,000 กว่าบาทนะครับของพวกนี้นะครับถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะผมแนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับอย่างเช่นสมมติการซื้อบ้านเงี้ยถ้าเราสมมติเราอยู่บ้านพ่อแม่ไปก่อนได้เราก็อยู่ไปก่อนเพื่อสะสมเงินดาวน์ให้มากที่สุดนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นแล้วใช่ไหมผมเห็นออกข่าวเยอะมากเลยแบบดอกเบี้ยนี่แบบ มีคนนะครับผ่อนบ้านหลังละ13ล้านบาทผ่อนไปแบบไม่โปะไม่รีไฟแนนซ์อะไรเนี่ยดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วจะประมาณ33ล้านบาทเพิ่มมา20ล้านมากกว่าราคาบ้านอีกเห็นไหมครับว่าอะไรแบบเนี้ยถ้าเรายังไม่พร้อมเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยลำบากมากๆครับ ก็อะไรพวกนี้ผมก็อยากให้แบบว่าเน้นซื้อเพื่อจำเป็นจริงๆนะครับถ้าสมมุติว่ารถมันจำเป็นจริงๆเนี่ยซื้อได้แน่นอนครับแต่ถ้าเราซื้อมาแล้วเราแทบไม่ได้ใช้เลยเราจอดทิ้งไว้อาทิตย์นึงขับครั้งนึงอย่างเงี้ยครับอาจจะยังไม่จำเป็นหรือเปล่าก็อยากให้ลองคิดดูดีๆนะครับและข้อที่5นะครับข้อสุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากถึง First Jobber แล้วก็พนักงานเงินเดือนทุกคนนะครับก็คือเป็นกับดักที่ตัวผมเองเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยคิดถึงมันเลยนะครับก็คือไม่เคยคิดถึงเรื่องเกษียณเลยครับทุกคนรู้ไหมครับว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีคนไทยแค่ 5% นะครับเท่านั้นนะครับที่สามารถเกษียณได้เลยตอนนี้โดยที่ไม่ต้องทำงานไม่ต้องอะไรแล้วมีเงินใช้อู้ฟู่แบบอยู่ได้จนแก่จนเฒ่าจนตายอะไรเงี้ยครับแต่มีอีกตั้ง 95% นะครับที่ยังต้องทำงานต่อเพราะว่ายังไม่สามารถเกษียณได้ 1 เพราะอะไรเพราะว่ามีเงินเก็บไม่พอที่จะใช้หลังเกษียณ2ก็คือไม่ได้วางแผนเกษียณเอาไว้เลยไม่รู้ว่าพอทำงานเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องใช้เงินหลังเกษียณเท่าไหร่ไม่ได้คิดคำนวณมาก่อนหน้านี้เลยไม่รู้เลยทำให้ไม่สามารถออกจากงานได้นะครับอย่างเช่นสมมติอายุ60เกษียณแล้วเนี่ยก็ยังต้องทำงานนู่นทำงานนี่เล็กๆน้อยๆเพื่อหาเงินมาใช้ในหลังเกษียณอยู่ดีนะครับผมจึงอยากแนะนำเลยนะครับกับ first jobber หรือคนที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับให้คิดถึงเรื่องเกษียณตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานเลยครับก็คำนวณไปเลยว่าสมมุติเราจะทำงานถึง60ปีใช่ไหมครับก็สมมุติจะตายประมาณอายุ80อันนี้ไม่ได้แช่งนะแค่แบบคำนวณเอาไว้เฉยก็คือจะมีเวลาใช้หลังเกษียณประมาณ20ปีใช่ไหมครับก็ลองคำนวณไปเลยว่าเดือนนึงเนี่ยเราจะใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่แล้วก็เก็บเงินนะครับเก็บเงินให้เพียงพอกับที่เราจะต้องใช้จ่ายน่าจะหลายล้านอยู่นะครับในช่วงหลังเกษียณนะครับแต่ว่าเราก็มีตัวช่วยนะครับอย่างพนักงานออฟฟิศต่างๆเนี่ยก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งผมว่าเป็นตัวช่วยในการเก็บเงินเกษียณได้ดีมากๆเลยครับก็ลองติดต่อดูนะครับถ้ามีเท่าไหร่เนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มหักจากเงินเดือนเอานะครับจาก 3% ถึง 15% เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้หักเต็มแม็กไปเลยนะครับ 15% แล้วทางบริษัทเนี่ยจะสมทบให้ไปอีกนะครับพอเกษียณออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีได้เงินเยอะเลยแหละในการใช้ในการเกษียณนะครับ ก็ครบทั้ง 5 ข้อแล้วนะครับกับ 5 กับดักที่ First Jobber ชอบพลาดนะครับก็จะมาทวนกันอีกรอบนะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือ 1 พลาดที่จะแบบว่าสะสมเป็นหนี้ตั้งแต่เริ่มทำงานนะครับ 2 ก็คือไม่สนใจเรื่องเงินสำรองฉุกเฉินนะครับมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นหรือเขาเรียกว่ามนุษย์ใช้เงินแบบเดือนชนเดือนอันนี้ก็คืออย่านะครับ 3 ก็คือพลาดที่จะหาโอกาสสร้างรายได้เพิ่มให้กับตัวเอง 4 ก็คือพลาดที่แบบว่าชอบซื้อของเพื่ออวดไม่ใช่ซื้อเพราะจำเป็นนะครับแล้วก็ 5 ก็คือไม่เคยคิดถึงเรื่องเกษียณเลยก็ครบไปแล้วทั้ง 5 ข้อนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ